ต่อมา กรณีของอยากจะให้เป็น Booking นะคะ Booking ทำยังไงนะคะเราก็มาที่อันนี้ เราจะไป นัด ทำฟันนะคะ ของที่นี่เขาก็จะมีระบบ Booking นะคะก็คือ School Visit Appointment นะคะเราก็กดไป เนี่ยค่ะเขาก็จะมีให้เรา Booking นะคะ ว่าเราจะ book ไปที่โรงเรียน ยังไงบ้างก็ Start นะคะ แล้วเราก็เขียนชื่อ สมมุติชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ ชื่อ นามสกุล นะคะแล้วก็เราก็ step ต่อไป เพื่อเราจะได้ต่อไปอีก ต่อมา ก็อีเมลแล้วก็ใส่อีเมล แล้วก็ใส่ไปก่อนนะคะอันนี้คือทำเป็น ตัวอย่างให้ดูก่อน นะคะต่อมาเราใส่แล้วเราก็ start ต่อมาเขาก็ให้เลือกนะคะว่า จะยังไงต่อใช่ไหมคะ visit ตอนไหน Parent name นะคะ ใช่ นะคะแล้วก็ ยังไงต่อเอ่ย แล้วก็เราก็จะนัด appointment จะเลือกตอนไหนอะไรยังไงได้หมดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปว่างวันไหนเขาก็จะทำเอาไว้วันนี้เราก็กดต่อไปว่าเราจะไปแล้วก็รีวิวได้นะคะอันนี้คือตัวอย่างอันนึงนะคะที่เราจะทำ นะคะอันนี้ เราสามารถ บุ๊กว่า เราไม่ว่างสมมติเราไม่ว่างเสาร์อาทิตย์หรือเราไม่ว่างอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็บล็อกไว้เลยนะคะอันนี้ก็คือสะดวกง่ายมากค่ะ โอเคอันนี้พอดีไม่อยากจะทำนะคะเดี๋ยวมันจะไปขึ้นระบบเขา ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ